ขอบคุณมากครับพี่
ก็ ทุกคนก็เต็มที่จริงๆแล้วด้วยเวลาที่ไม่มากนักนะเรา
ส่วนใหญ่เราจะมากันห้าคนและอีนี่ไม่มา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอย่างนั้น
ใช่ผมก็ไม่เข้าไม่เข้าใจว่าทำไมแบบเออ
ก่อน
ทำไมไม่มาไม่เข้าใจ
ทั้งที่บางทีซ้อมร้องด้วยกันปุ๊บแต่พอซ้อมเต้นปุ๊บหายไปคนหนึ่ง
หาย
ใช
ร้อนเงิน
หรือ
่
ร้อนเงินร้อนเงิน
ซ้อมเต้นเสร็จแล้วแล้วซ้อมร้องหาย
ร้อนเงิน ร้อนเงินร้อนเงินร้อนเงิน
คือผมบางทีไม่เข้าใจคือไปหายไปไหน
ไม่เข้าใจ
หาห้องซ้อมไม่เจอไม่มีใครบอกกันไง
เดี๋ยวได้ก่อนเดี๋ยวก่อนคะคุณคะ
ผมมาซ้อมตรงนี้ตรงนี้เลยตีสองตีสาม
อ๋อคือพี่ซุ่ม
ดูดูจากหน้าแล้วน่าจะหมักหมูอยู่ว่าตีสองตีสาม ไม่น่าจะซ้อมไหม
แต่ตีห้าผมต้องออกไปขายตามสามย่านครับพี่
หมักหมู
ไม่จริงแต่ว่าพี่แอมกับพี่คิมเต้นน่ารักมาก อยากให้ได้ติดตามคือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่ๆเต็มที่มาก
ไลฟ์ที่เห็นพวกเขาเห็นพลังของของทุกๆคนที่อยู่เนี่ย มันทำให้เรา ฮึกเหิมอ่ะ ฉันไม่ได้อยากจะแข่งกับเขานะแต่ฉันอยากจะทำให้ดีเท่าๆกับเขาทำอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเออเราอยากจะแบบ
แหม
มันเป็นพลังบางอย่าง
ตอบเนี่ย
จริงๆมันเป็นพลังบางอย่างที่แบบ
เขาถึงเป็นโค้ชได้ไงเรา
โอ้โห
ตอบดีอ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นพลังบางอย่างที่ที่แม้กระทั่งนักร้องเองก็สัมผัสได้ว่า
ใช่ครับ
มันสนุก เวลามันอิน แล้วคนดูจะรู้สึกขนาดไหนเรา
เราอยากเป็นคนดูนะจริงๆไม่ค่อยอยากเป็นคนเล่นเท่าไหร่
เพราะขี้เกียจจำเนื้อ
พี่เป็นยัง
<laughs> จะอ้อยอะไรนะ
น้องเบลน้อง
ไงคะ
ผมว่าพี่เป็นแบบ
เบล
พี่เบล
คัดค้านมากพี่เป็นตอบหน่อย
ไม่ไม่ไม่ก็จริงๆแล้ว
โอ้ยตาตลกมาก
ผู้ใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ผู้ใหญ่ก็ก็จะเป็นแบบว่าชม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 แต่แบบเดี๋ยวก็ใช้ความเก่าเกมทำร้ายลูกๆ
ใช
นาน
ตาม
่
บ้
ไงล่ะ
สไตล์
ไม่จริงไม่จริง
า
เพราะว่านางบอกว่านางไม่ยอมตาย นางเลือกเพลงเปิดได้ยิ่งใหญ่ที่สุดไหนเล่าซิทำไมถึงถึงเป็นเป็น
เออ
คือคือตอนตอนแรกคอนเสิร์ตเนี้ยค่อนข้างมีปัญหาสำหรับตัวผมเองใน
คือยังไม่บอกว่าเพลงอะไร
song list ว่าว่ามันจะต้องมีซีนเปิดตัวที่จะต้องแบบว่า ฉันเป็นแบบว่าหัวหน้าแต่ละทีมอะทุกคนเปิดแล้วก็เราได้รับโจทย์ว่าเราต้องเล่นเป็นคนปิดของซีนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเพลงแรกที่เราเลือกไปอะ ร้องเสร็จแล้วเอ้ยกูแพ้ว่ะ
อ๋อฉันได้ยินฉันได้ยินแกพูดบอกว่าฉันได้ยินแกแบบร้องกับพี่ชอตบอกว่าไม่ได้ไม่ได้น้องต้องชนะน้องต้องชนะน้องจะเปลี่ยนเพลงอะไรเงี้ยใช่ไหม
ต้องเปลี่ยนเพลง เออก็ก็พยายามต่อสู้เพื่อเพื่อให้ได้เพลงที่คิดว่าน่าจะทำให้คนดูมีความสุขที่สุดครับ
เขาคิดท่าเอง เขาคิดท่าเอง คิดเพลงเอง
โอ้ยพี่ไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวเขารู้กันหมด
อ้าว
คิดท่าเอง คิดเพลงเองแล้วทำทุกท่าให้เราดู แล้วเขาคิดเลยว่าสปอตไลท์ต้องหันมากี่องศา <laughs> แล้วพวกเราก็ขำกัน นางบอกว่าน้องตายไม่ได้
อืม
ตายไม่ได้ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวอยู่ค่ะ
ครับพี่
ป๊อปเต้นเบามากอย่างนี้หนูก็พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับ ไม่พี่ดูก้าวร้าวไปคือ
เฮ้ย อ่ะใช่
ไม่ได้
ไม่ให้
แสดงว่า
ไง
เคารพผู้ใหญ่
น้องไม่เคยดูคอนเสิร์ตเอไทม์มาก่อน
ดูสิน้องติดูตาม
ด
ถึงเวลาจริงเนี่ยจะรู้เลยว่าใครใหญ่
โอ
อื้อหื
้
อ
ย
พี่เคยเต้นถูกบ้างไหมถาม ตั้งแต่ตั้งแต่มีคอนเสิร์ตเอไทม์มาในประวัติศาสตร์
มีอยู่วันหนึ่งมาซ้อม
ครับ
เห็นพี่บอย music director
ครับ
ไม่รู้ทำไมอ่ะว่าว่าป๊อปอ่ะบอกว่าป๊อปอ่ะ ร้องเพลงไม่มีน้ำหนัก พี่เขาก็พี่ก็ขานพี่ขานอ่ะ
ใช่
อะไรอ่ะ
พี่ขานสุดตัวเลยบอกเนี่ยเหรอไม่มีน้ำหนักไม่ใช่
ลอง
คอนเสิร์ตวันที่หกเจ็ดเนี้ยเราไม่ทำ ดี วี ดี นะคะ
อ่า
ใช
เพราะว่า
เพราะอะไรครั่บเพราะอะไรครับ
ทำไมวะแก
เพราะว่าจริงๆแล้วเอาเอาตรงๆไหมสู้ค่าลิขสิทธิ์ไม่ได้
โอ
แค่นั้นเอง้เอาเหรอเอาไม่ใช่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 
เฮ้ย เป็นไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมี
ไม่ใช่เพราะสู้ค่าลิขสิทธิ์ไม่ได้
มันจะมีจริงๆแล้วก็มันจะมีมันจะมีหลายๆอย่างที่ที่พวกเราทำแล้วมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากอายไปจนวันตายอ่ะ
ต่อหน้าสื่อเนี่ยครับ
เอาเลยคำถามเบนต้องตอบให้
ค่ะค่ะพี่เบน
คือจริงๆบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยไม่ทำ
เบนตอบ
ดี วี ดี เพราะว่าจริงๆแล้วด้วยที่แบบว่าหกคนมาเจอกันเนี่ยเขาก็อยากได้ความแปลกใหม่มิติใหม่ๆของของทั้งหกท่านก็เลยอยากจะแบบอยากร้องอะไรก็ต้องไปหามาให้ร้องให้ได้ก็จะต้องมีแบบ
ดูสด อืมอืม
อืม
ลิขสิทธิ์ลิขอะไรที่ที่จะต้องที่
เพลง
อ่า
จะต้องเสียเยอะหน่อยนิดนึงก็อาจจะไม่ได้ทำ
สากลอะไรต่างๆค่ะ
ดี วี ดี ในครั้งนี้นะครับก็ต้องมาเก็บความสุขกันใน
คอนเสิร์ต
ไลฟ์ไลฟ์
ใช่
หกเจ็ด
รองได้นะคะว่าเพลงทุกเพลงที่เลือกมาท่าเต้นที่พวกเราเต้นกันทุกๆอย่างที่รวมกัน
ครับ
ในความรู้สึกของของของเราที่เคยขึ้นคอนเสิร์ตมาบ่อยๆแล้วว่าเนี่ยแปลกใหม่แล้วก็น่า น่าจะเป็นที่ถูกใจมากๆสำหรับคนที่มาดูและใครไม่มาดูก็เสียดายนะคะเพราะว่าไม่มี ดี วี ดี ให้ดูจริงๆยังยืนยันนะคะว่าลูกเทพหรือลูกอะไรดิฉันไม่สนดิฉันรออยู่รออยู่ตัวเดียวเองเมื่อไหร่เขาจะมีผัวเทพ
ได้ข่าวว่ามีแล้ว
น่าจะเอากล้องสหรัฐเป็นต้นแบบ
มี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 จริงๆ
มีไหมมีไหมมีไหม
มีเพื่อนพี่บอกว่าเขาเริ่มผลิตแล้วเราเลือกได้ด้วยว่าแบบอยากได้แบบเป็นหน้าใครอะไรเงี้ย
จริงเหรอครับ
งั้นเอาหน้าเหมือนกันก่อนแล้วกัน
เออเนี่ยหน้าแบบกันเนี่ยถ้าสั่งได้เขาบอกสั่งได้พี่นึกถึงคิมก่อนเลยอ่ะ
แหมดีใจมากส่งตัวอย่างมาให้ลองใช้ก่อนนะคะยินดีเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกเลย
ค่ะ เขาบอก